ครับก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้บ่าวต่ายสายเลาะ ก็มาพบปะ ทุกท่านครับ ช่วงเช้าๆเนาะตอนนี้ก็เป็นวันทำงาน ครับ มาทำงานเช้าๆก็ผ่าน สระน้ำนะครับ สระน้ำนี้ก็ อยู่ โอ้กล้องสั่นนะครับก็อยู่แถวๆที่ทำงานของบ่าวต่ายนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ขี่จักรยานลัดเลาะไปครับ ก็ เป็นวิวทิวทัศน์ตอนเช้าๆครับ ก็ ร่มรื่นดีนะครับ มีต้นไม้มีดอกไม้ ข้างสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำ อันนี้ก็มีปลานะครับแต่ว่ามัน เขาไม่ให้ อ่ามีใครมาตกนะครับก็เลี้ยงไว้เฉยๆครับ ก็นำน้ำตัวนี้ไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเช้าๆทุกคนก็คงออกทำงานกันนะครับ บ่าวต่ายก็ไปทำงาน ก็ผ่านจุดชมวิวแล้วกันนะครับ สดชื่นดีครับ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับมีนกนะครับเป็นนกนกบินไปแล้วครับนกกระยาง ก็ ร่มรื่น ก่อนไปทำงานนะครับ ก็ยังขี่จักรยานเหมือนเดิมครับ เราใช้จักรยานมาทำงานได้นะครับไม่ต้อง ใช้รถยนต์นะครับ ช่วยลดโลกร้อนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศใต้ต้นไม้ ร่มรื่นดีครับ วันนี้ยังไม่เห็นนกสักตัวนะครับปกติ บางครั้งมานี่เห็นนก มาหาแมลงกินอยู่แถวนี้นะครับ ก็วันนี้บ่าวต่าย ก็อยากจะ ไปหา เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้จะขอคะแนน โหวตให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ในคมชัดลึกอวอร์ดนะครับวันนี้ตั้งเป้าไว้ สักคนหนึ่งนะครับแต่วันนี้จะไป ขอคะแนน ก็ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ช่วย สนับสนุนวงการหมอลำนะครับวงการหมอลำ ศิลปะ พี่น้องทางภาคอีสานนะครับ ทางภาคส่วนทางราชการก็ อยากจะสนับสนุน หมอลำนะครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับนี่นะครับเจอบ่าวต่ายเจอนกตัวนะครับ อยู่ข้างล่าง เนี่ยบินแล้วครับ ไปแล้วนะครับ อ่า นกกาเหว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับเขาได้ยินเสียงบ่าวต่ายเขาเงียบไปเลยนะครับเดี๋ยวเรา ครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับหลังเลิกงาน สนามหญ้า สีเขียวสดใส ครับ ก็มีหัวสปริงเกอร์ฉีดน้ำก็มีเจ้าหมาน้อย ออกมา พักผ่อน ดับร้อนนะครับดับร้อน นะครับ ส่วนมีสองตัวนะครับส่วนตัวข้างในนู่นสีน้ำตาล เดี๋ยวบ่าวต่ายลองซูมดูนะครับอ๋อซูมได้แค่นี้ครับ กล้องมันสั่นนะครับก็นี่แหละครับอีกตัวหนึ่ง เขานอนดับร้อนอยู่นะครับมีหัวสปริงเกอร์ ครับ ข้างหลังนู้นก็จะเป็นนกกระยางครับก็เป็นบรรยากาศ <laughs> สวยๆ ครับก็มีนกกระยางนะครับนอกจากน้องหมาแล้วก็ยังมีนกกระยาง ครับมาหาสัตว์เล็กสัตว์น้อยหลบร้อนนะครับมี หัวสปริงเกอร์ ครับ ก็เป็นบรรยากาศ เย็นๆนะครับ นี่นะครับมีหมาน้อยอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังนู่นอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นวิธีดับร้อนตามธรรมชาติของเจ้าหมาน้อยนะครับ เหมือนเป็นเหมือนมีสวนสัตว์อยู่ในที่ทำงานครับผม ก็บ่าวต่าย ตอนนี้เลิกงานแล้วครับ เดี๋ยว จะขี่จักรยานลัดเลาะ ลัดเลาะไปดูเจ้า นก ที่มันมา หากินอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศยามเลิกงาน แล้วก็มีแสงอาทิตย์อ๋อมีแสงอาทิตย์อยู่ด้านด้านหลังเดี๋ยวบ่าวต่าย หามุมกันครับ ได้ละได้ละได้ละ ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีลมพัดนิดนึง โอเค ตอนนี้เห็นดวงอาทิตย์แล้วครับ มีแสง เดี๋ยวเราดูวิว แสงอาทิตย์ตกกระทบ สระน้ำนะครับ อ๋อ อีกหน่อยนึง อืม วันนี้ไม่เจอนกนะครับ นี่มุมนี้มุมนี้ครับ ชัดเจน ครับมุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เห็นแสงดวงอาทิตย์ตกกระทบ ผืนน้ำนะครับ เป็นสระน้ำก็ แสงก็สวยงามนิดนึงครับ แต่ว่ากล้องมันย้อนแสง แต่ก็เห็นแสงดวงอาทิตย์ ครับ ย้อนตกกระทบบนผิวน้ำครับ ก็ สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งค่อนข้างสวยงาม แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีนก ครับมาหากินอยู่ใต้ต้นร่มไม้นะครับ เมื่อกี้บ่าวต่าย ขี่จักรยานมามันก็บินหนีหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวเราลองเก็บภาพมุมนี้นะครับ สวยๆมุมนี้แล้วก็เดี๋ยว ไปแอบส่องเจ้านกน้อยนะครับ ครับก็สุดสวยงามมากครับ บรรยากาศตอน ยามแลงครับ ประมาณ เกือบหกโมงเย็นละครับผม